มามาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คุณแม่อเรื่องเมาเยอะคุณแม่คุณแม่ลองใจคุณลูกเธอเรื่องเมาหมอเยอะจริงๆนะวันนี้นะอ๋อไม่เขาเตรียมไม่ให้คุณแม่ลองใจคุณลูกมีคลิปหนึ่งน่ารักมากไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเฮ้ย ใครทำมาดิสิใครทำใครทำใครทำมาเมค้ามามค้ามเมื่อกี้ทำงานอยู่แล้วมันก็แทงเข้าไปเลยอ่ะไอยเลือดออกเต็มเลยไหนไหลลูกพี่พีพาไปหาเจมเกหน่อยให้เจมเก้ทำไรอ่ะให้เมเกช่วยเอาออกให้หน่อยแล้วเป็นห่วงแม่ดูสิโอย แม่ลองใจใช่ไหมไม่ลองใจไงไม่ได้ตามจริงไม่ได้ตามจริงอันนี้มันเป็นเหมือนแบบของเล่นไงของเล่นเหมือนเล่นโกนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะลองใจลูกก็ลูกไมแต่มันก็มีตอหน้าอ่ะพออย่างนี้ปั๊บฝั่งที่เราอถึงสมมติว่าเรามองเนี่ยเรามองอยู่เราก็เอ็นดูน้องน้องคนนี้ไงก็น่ารักดีรับแม่เป็นแม่แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์ก็แม่โดนด่าไงคลิปนี้แม่โดนด่าเลยนะแม่โดนด่าแล้วเออเพราะว่าถ้าสมมุติแม่เป็นจริงย่างอย่างเงี้ย เล่นอะไรก็ต้องดูด้วยในใโซเชียลมันน่ากลัวแต่ว่าก็เนอะเด็กอะเราจำได้ตอนเด็กๆประมาณเท่านี้พ่อโดนเหมือนโดนที่เปิดขวดบาดอะโอ้โหล้วก็นึกว่าพ่อจะตายร้องห่มร้องไห้จำเรามันเป็นเรื่องใหญ่มากพอเห็นอันเนี้ยนึกถึงตอนตัวเองเด็กๆอะแต่นั้นพ่อไม่ได้แกล้งพ่อมีแกล้งเพราะโดนบาดจริงพ่อโดนบาดจริงใช่ค่ะก็เป็นคลิปที่แบบนะแสดงให้เห็นว่าแบบลูกรักแม่ขนาดไหนดูกต้องเด็กน่ารัก โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับคุณผู้ชมครับกดเลยสิครับรออะไรครับกดติดตามเราได้ทางนี้เลยนะครับเราจะให้คุณเนี่ยนะครับรับข่าวบันเทิงไว้กั่ใครเลย